สวัสดีทุกท่าน
เฮ้ยระเบิด
<laughs> กลับมาพบกับ part ห้านะครับ มันไม่เห็นเราใช่ไหมครับ <laughs> อย่าบ้านกู
ระเบิด
ทำไงดีวะทางตัน <laughs> เออ นั่นแหละ ฮุกมันไป จังหวะนี้ก็วิ่งหนี อย่า อย่า อู้ม น้ำเข้าบ้าน ก็ดีจะได้ไม่ต้องขุด <laughs> โอ้ย นายนี่ ใช้แผนได้ฉลาดมาก โอ้ย น้ำ
คุณคุณากรครับ
ครับ
creeper อีกตัวครับ
<laughs> มาอีกแล้วเหรอ เอ้ย ลากลงมาข้างล่างดิ มันขี้เกียจขุดว่ะ ใช้ได้แน่แผนเนี่ย ไหนวะ
เฮ้ยมี skeleton เหรอมันชื่อเฮีย แต่วะ
มันชื่อว่าสเตล
ตัวธนูอะ
สเกลเดตันคุง โอ้โห เยอะไป เอ้ย เปิดประตูให้มันทีดิ มันอยู่หลังบ้าน ไม่จนมุมแล้วดิ จนมุมแล้วดิ กูจะตายแน่ๆ หัวใจสองขีด โอ้โห โดกระดูกไปอีก โอ้โห บ้านพังหมดธนู
กูตกปลาอย่างชิวๆอยู่เลย
เย็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราได้ปลาแล้วบอกนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดทุกนะ ได้ยัง
ยัง ทำไมวะ
เดี๋ยวกูจะลงมาเก็บให้ ได้ยัง
ยัง
เนี่ยได้ยังอ่ะ
ยัง
<laughs> ได้ยัง
มึงรีบเหรอยัง
ไอ้เชี่ยปลาไม่ฮุกสักทีวะ ได้ยัง
ยัง
เฮ้ยปลา เอาดิ กูจับแล้ว ได้เปล่า
ไม่มี
เอ้าทำไมวะ เมื่อกี้มันเห็นกระตุกกระตุก แมงมุมว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอ มานั่งมานั่ง
เฮ้ยตัวอะไรอะเขียวๆตู
อุ้ยเชี่ย บิฟบิฟบิฟอัพ <laughs> คำแม่งเท่ว่ะ
กูกูเวลยี่กูกูเวลยี่สิบแล้ว
เฮ้ย มึงทำไงมาวะ โกงปะเนี่ย
ฮะ กูก็เฮียแล้ว
กูเวลหกอยู่เลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้พี่โอ๊ตเขา
ตกที่สูง
ตอนนี้เขาคงกระโดดเล่นน้ำอยู่ข้างบน ตอนแต่ก่อนที่เราก็เคยกระโดดกันนะฮะ สนุกกัน
กูจุดพลุจุดพลุบอกตำแหน่งให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง กูขอดูด้วย อยากเห็นพลุ รอก่อน ไหนไหน
แป๊บนึง
เร็วเร็ว เย็ด โอ้โห สวยงามมาก ขอจุดมั่ง ขอจุดมั่ง ขอจุดมั่ง
กูเก็บไปจากไอโอ๊ตมา
โคตรเหี้ยเลย เอานะฮะ ตอนนี้เราจะมา คุณโอ๊ตครับ เอ้าเชี่ยยิงกดไงอะ
กดเงียบ
<laughs> กดไงอะ
กดถือเอาไป กดที่ขวาไง
กูกดแล้วไม่ติดอะ
ที่ขวา
เนี่ย
ตรงพื้นตรงพื้นตรงพื้น
เอาเหรอโอ้โหไปแล้วนะฮะเย็ดเค ทำมาตั้งนานเจอกูกดเล่นกันมันเลย เฮ้ยมีอีกอันนึง อุ้ย เดี๋ยวเขาด่าเลย กี้มีอะไรบ้างวะ ดีนี่ไปดูดูดูโอ้ยโอ้ยร้อน ไฟไหม้ปลาหมดเล่นเชี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยพอแล้ว แต่มันแต่มันแต่มันไอ้นี่อุ้ย
ปุ๊ครับ
ครับ
คิปเปอร์ครับ
ไหนครับ เอ้ยเอามาลากเข้ามาเร็วขี้เกียจขุด ลากให้ก็ได้
ลากลากก็เฮียลากได้ไง
มาไอเฮียไอเฮียฟ้า ขึ้นมา มึงหลบสิมึงเห็นไหมมันมาแล้ว
เอาเชี่ย เรากำลังทิ้งของอยู่
ตามมา ตึ๊ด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  นั่นแหละมา
มันมีซอมบี้มาด้วย
อีกนิดนึงปล่อยมันไป แล้วทีนี้กูก็จะตายช่วยด้วย
ปุ๊บ
เรามันฟรีกันนะ
หล่นลงมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้โห เชี่ยกูนึกว่ามันระเบิดนิดเดียว ไอ้นี่ทำลายล้างสูง ซ่อมด่วนครับ
โอ๊ตมาแล้วครับ
ผู้หาย เย็ดเย็ด โอ้โหมาจุดไม่บอกกูเลยวะ อืมอุ้ย น้ำมันเข้ามาทางไหนวะ ปุ๊บเหมือน เพื่อนมึงอะ ดูแลหน่อยสิ ตุ่ม ตุ่มตุ่ม มึงตกอยู่งั้นแหละมันต้องขึ้นมา
เช้าแล้ว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ คูบ้านเมื่อไหร่จะเสร็จวะ
โลแป๊บนึงดิ
คลิปที่สี่แล้วนะ
ห้าแล้ว
มาเหรอ
เออ โอ้โหประตูพัง ประตูอยู่ที่ใครอะมีปะประตูอะ
มันโดนระเบิดมันก็หาย
เอาเหรอน้ำมันเข้ามาทางไหนวะ กูก็อุดหมดแล้วนะ เนี่ย ทางไหนวะ
อยู่ที่โอ๊ตด้วย
เออไอโอ๊ตอยู่ที่มึงเหรอประตูอะอุดเลย เออน้ำไปแล้วเอ๊ะ มาจากไหนวะ แป๊บนึงไหนวะน้ำ เฮ้ย มันเข้ามาทางไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงวางตรงนี้ นี่มึงวางตรงนี้
มึงก็วางไม่ได้หรือไง
วางนี้วางนี้ กูไม่มีหินกูไม่มีอะไรเลย
บุ๋ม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 เนี่ยเนี่ยพอกูขึ้นมากูก็ตกเนี่ย
เนี่ยมีหมดแล้ว
ช่วยด้วยเย็ดฮีโร่ บ้านแม่งเละตุ้มเป๊ะเลยเนี่ย
มึงบอกให้ล้าง
เออมึงเอาหัวมาดิมึงเอาหัวมาดิ
อ่ะ
ดูนี่ เย้
มึงทำเหี้ยอะไรวะ
หัวแม่งโคตรแข็งแกร่งเลยไปแล้วจอบมันพังแล้วหัวมึงแข็งอ่ะ
ไหนลองทำใหม่ดิ
เฮ้ยมันไปแล้วอ่ะโห
ใช่เหรอ
เออตอนนี้เหลือสองคนเอง <laughs> บ้านแม่งพังตุ้มหมดเลย
ไม่กูทำมึงไม่ได้วะ
ก็หัวหัวหัวกูไม่แข็งไงหัวมึงแข็ง เนี่ยมึงรอดูในคลิปแล้วกัน <laughs> ทุบทีเดียว
เหี้ย
หัวแตกเลย เลือดเลือดออกวะเนี่ย
ไม่มี
โอเคปลอดภัย
กูสบายมาก
งานทำบ้านก่อนดิ เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยฮะโหห้องนอนยังไม่มีเนี่ยอยู่กี่วันแล้วเนี่ยไม่ได้นอนเนี่ย โอ้โหตกอีก
ไอ้คุกข้างหลังมึงอะ
อะไรเราบอกสิ
ไอ้ตัวธนู
จะได้หนีได้ <laughs> น้ำเข้าอีกแล้ว ขึ้นไม่ได้ อุ๊ย เชี่ยช่วยด้วยสิบสามนาฬิกา
นึงกูอยู่เที่ยง
จอบพังอีกแล้ว โอ้ย มันต้อง ไอ้เชี่ยเอ้ยคำนวณผิด
มันยิงทะลุน้ำได้เหรอวะ
อันนี้มันต้องมีดิว่านี่บ้านเรา แต่กูก็ติด ช่วยกูด้วยกูติด น้ำเข้า
มึงอุดดีๆดิ
<laughs> กูไปตีมันเองไง <laughs> น้ำเข้า อันนี้ขุดไม่ได้นี่เป็นกำแพงบ้านเรา ไม่อยากใช้อ่ะเปลือง
มึงทำบ้านลึกไปเปล่าวะ
<laughs> ไม่ได้ลึก ก็ก็เราไม่มีด่านฟ้าเข้าใจป่ะไอเนี่ยเป็นด่านฟ้าเนี่ยเปรียบเสมือนด่านฟ้าเนี่ย
เนี่ยนะ
เออ ต้องขุดลงไปข้างล่าง
ข้างล่างเป็นกระจกดิเอาเป็นกระจกดิ
มึงก็ทำดิ
สยองดี
<laughs> ตอน ยังไม่พร้อม บ้านแม่งมึงดู creeper ระเบิดบ้านพังยังทำกระจกอีกเหรอ <laughs> โต
ดึงมามึง
น้ำเข้า
มึง มึงคนดึงมา
เอาเหรอวะ ผมไม่รู้ผมมาซื้อเกี๊ยวให้แม่
<laughs>
แต่แป๊บนึง เนี่ยมึงเอาหัวมึงมาดิ
มาแล้วอ่ะ
<laughs> หัวมึงพังดิ
โอเค
เออเดี๋ยวมึงก็ดูในคลิปแล้วกันหัวมึงอะแข็งแกร่งมาก แต่ตอนนี้กูติด พากูขึ้นไปหน่อย เย็ดดีมาก ทำบันไดก่อนดีกว่า เฮ้ยมีอีกอันนึง เอาหัวมานี่ดิ หัวมาดิ ดูที่จอบดิ เนี่ย
อ่ะดูแล้ว
จอบพังเลยเนี่ย
ยังจอมึงยังอยู่ยังเห็นจอมึงอยู่เลย
ไอ้เชี่ยทำไมไม่พังวะเอาใหม่ดิ เนี่ยพังแล้วเนี่ย
เฮ้ยพังเลยเหรอ
เออหัวมึงอะไอสัตว์ทำด้วยท้องไง เชี่ยกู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 เอ้าไอ้เชี่ยมาอีกแล้ว จอบแม่งบิงได้ เอ้า
แล้วไม่พัง
พังดิวะ เออเนี่ยพังของจริง เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ยผีหลอก กูโจร ทิ้งแม่งแล้วแม่งเอ้ย กูจะทำอะไร อ๋อที่ขุด ที่ขุดกวดได้ป่าวะ <laughs> ที่ขุดพังอีกแล้ว ไปหาเหล็กกันดีกว่า อ๋อ ถึงถึงถึงแล้ว โอ้ยขึ้นไปหน่อย พอแค่นี้พอ เฮ้ยบันไดอยู่นี่
ไปด้วย
มาตามพี่มา
มึงจะไม่ได้ขุด
มึงอย่าแกล้งกูเด้อไอ้เหี้ย
กูเอาหินไปทำพื้นกัน
เจ็ดเจอไอ้นี่เว้ย ถ่าน เฮ้ยมีไฟเปล่าวะ มี
ไม่มีว่ะ
กูมีกูมี เจอแล้ว กรึกกรึก ไปไหนเล่า
อ๋อเหล็กอยู่ไอ้กวางหินอยู่
กูมีอยู่
มา กูทำบ้าน
เอาไป ทำไมกูมีเยอะจังวะ ขึ้นไม่ได้ ปัก มันเดี๋ยวจะเจอทางออกอ่ะเจอแต่ไอเนี่ย ทางตันหมด ปักตึ๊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 ก เฮ้ย ไม่มีอะไร
โอ้
เจอแต่เหล็กว่ะ ไม่เอาถ้ากดตรงนี้จะ เด็กก็เยอะเกินไปนะบางทีอ่ะไอ้เหี้ยเยอะเกิน
มึงทำบ้านไงวะไม่เท่ากัน
เท้ามึงอ่ะ ดูผิด กูคำนวณเป๊ะ
อีกฝั่งหนึ่งสองบล็อกอีกฝั่งหนึ่งบล็อกหนึ่งอะนะ
ไหนเดี๋ยวกูขึ้นไปดูแป๊บนึง
งงว่ะ
ป้อย มึงแกล้งกูเหรอ
แกล้งเอาเฮียแกล้งอะไร
ทำไมต้นไม้มันโตตรงเนี้ย โอเคโอเคไม่โอ้โห sugar cane โตตรงหน้าเลยไหน
เนี่ยมึงดูดิ
ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเพิ่มอีก มันโดน
เพิ่มอะไร
โดน creeper ระเบิด
<coughs> ก็คือเอาหินเพิ่มมานะ
เออ มันมีคนไปขุดอะดิ
โอ้ยโอ้ย
น้ำเข้า
ไปดูพูด
โอ้ย
โอ้
<laughs> ตุบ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 ตุ้ม ข้าวโตแล้ว เกือบเหยียบ โอเคพาท่าไปแค่นี้ก่อน